สวัสดีค่ะนี่นะคะจากช่อง Ni Nin in Myanmar นินินเชียงตุงค่ะจากเมืองย่างกุ้งกับเชียงตุงนะคะก็2วัน1คืนเนาะแล้วก็แวะพักผ่อนที่เมืองกะลอค่ะคุณยายบอกไม่อยากกินอาหารเช้าที่โรงแรมและไปหากินของท้องถิ่นที่ในตลาดดีกว่านะคะแต่พอมาถึงตลาดปุ๊บเจออาโวคาโดก่อนเนาะก็ขอซื้อก่อนแล้วกันค่ะช่วงนี้ฤดูหนาวนะคะอาโวคาโดเยอะมาก
หักไอจิ้มเต้ลองชิมเลย
มันก็เป็นเมี่ยงนะคุยกับเปียวมันป้าเมี่ยง ง่างนี่ก็ใส่
กำลังเลือกเมามัน
อย่างเมามันเลือกอะโวคาโดอยู่3 บาท
ค่ะตัวนี้นะ
ลูกละ 3 บาท อันนี้เลยค่ะ
อันนี้ลูกละ3 บาทนะคะ
อันนี้เลย
เจอลูกละ3บาทเข้าไปแบบโอ้โหดีใจกันมากเลยนะคะเลือกกันแบบเมามันมากแล้วเขาให้ชิมก็คือแบบอร่อยอะนะคะหมักทอปัด คนไทยใหญ่ก็จะทับสำเนียงพม่านะคะทอปัดตีหมักทอปัดที่แปลว่า ผลไม้มันเนยประมาณนี้ค่ะลูกใหญ่ก็อยู่ที่5บาท8บาทค่ะใหญ่สุดนี่คือ8บาทค่ะ
โอ้ยอ่อนหวานเลยใจเออ
อันนี้พี่เขาให้ชิมนะคะ
อืม ใจมันมาสวนหนึ่งในสวนหนึ่งต้นสนมันเหมือนกันอามาไปสั่น ไปสั่นเจสุกันเนาะ เจสุต้องโบละเท่าแก่แต่ตั้งพอเท่าแก่น้อยยี่มาเนาะ อะไร มา
โอมานโอมาน
ม้วนมันกันไปฮะ อร่อย ได้ชิมอะโวคาโดแบบ ซื้อชิมอ่ะนะอะโวคาโดอร่อยมาก ในร้านอาหารเนี่ยอยู่แถวในเป็นแถวมัน
พอได้อะโวคาโดแล้วก็เดี๋ยวไปดูร้านอาหารเขานะคะส่วนมากตอนเช้าที่เขาขายในตลาดก็คือจะเป็นชานข้าวซอยก๋วยเตี๋ยวน้ำนะคะแต่ว่าไม่เหมือนที่เชียงตุงไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเหมือนแบบที่เชียงตุงนะคะแล้วก็จะมีโถผู้น้อยก็คือโถผู้เหลืองอุ่นเนาะ แล้วก็จะมีข้าวส้มอะไรประมาณนั้นน่ะนะคะของกินที่ทางกะลอรัฐฉานใต้เนี่ยจะแตกต่างกับรัฐฉานตะวันออกแตกต่างกับทางเชียงตุงนิดหน่อยค่ะคนเยอะมากร้านนี้แบบเต็มทุกร้านเลยนะคะเดี๋ยวเราไปเดินหาดูว่ามีร้านไหนว่างบ้างเนาะแบบร้านไหนที่นั่งได้บ้างค่ะ ถั่วพูเหลืองทอดนี่ขายดีมากค่ะ ก็คือไปยืนรอตรงที่เขาทอดเนาะ ต้องยืนรอนานมาก ถามเขา เขาบอกว่าทอดมาจากที่บ้าน3กะละมังแล้วยังไม่พอขายนะคะ อาหารเช้าที่เมืองกะลอไม่แพงค่ะ ก็ก๋วยเตี๋ยวจานหนึ่งก็ 1,500 จาร์ด 15 บาทนะคะ แล้วก็ถั่วพูเหลืองก็ 1,000 จาร์ดประมาณนี้นะคะ คนส่วนมากที่มากินก็จะเป็นนักท่องเที่ยวที่มาจากทางย่างกุ้งมันตะเล ส่วนมากก็จะเป็นชาวพม่า ชาวพื้นที่ราบอย่างเงี้ยเนาะ ที่มาเที่ยวเมืองกะลอ
นั่งหันหลังชนกันแล้วก็กิน 6 คนได้อยู่กัน
ถั่วพูนวยหรือถั่วพูเหลืองอุ่นค่ะ ทางแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่อย่างนี้ก็มีเยอะเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นยำนั่นจีตกนะคะ ก็คือข้าวเส้นยำ ข้าวเส้นเหมือนที่ทางเชียงตุงนะคะ เอามายำแบบสไตล์พม่า ผสมไทยใหญ่ <laughs> ก็อร่อยไปอีกแบบนึงค่ะ แต่ว่าน้ำมันจะเยอะหน่อยนึงค่ะ แล้วก็ที่ขึ้นชื่อมากของเขาก็คือนี่ที่อยู่ในใบตองนะคะ เราจะเรียกว่างาทมินเหน่ งาทมินเหน่ก็คือข้าวส้มปลานะคะ คล้ายๆข้าวกันจินเนาะ แต่ว่าไม่ได้ใส่เลือดหมูนะคะ เอาเป็นปลากับเป็นสีผงสีอะไรมาใส่อย่างเงี้ยเนาะ ออกจากตลาดมาค่ะ มาเจอร้านอะโวคาโดอีกนะคะ ก็ลูกละ 5 บาท <laughs> คุณยายอยากได้เพิ่มอีกแล้วนะคะ ก็ซื้อกันอีกค่ะ ส่วนลูกเล็กๆเนี่ยเขาบอกว่าเป็นฮัสนะคะ ซึ่งถ้าเป็นฮัสเนี่ยจะค่อนข้างราคาแพงหน่อยนึงเนาะ เดี๋ยวลองซื้อไปดูค่ะ เพราะว่านี่กลัวมันอ่อนอะเพราะที่สวนเพื่อนนี้เขายังไม่ได้วิดไม่ได้เด็ดมาขายเลยนะคะ แต่ตรงนี้มีขายละ
อันในสีเหงเจ็ดเหงตาเล็กทางเจ้าตรงทางเจ้าคนมาเข้า ได้อีกแล้ว
ယူပါရတယ်သမီးယူ
วิดีโอใช่ไหม
ဒါဆက်လုံးကို6ထောင်
ไป อันนั้นได้อีก
ဖိုက်ဖုန်းကလည်းပါ
ซื้ออะโวคาโดมาหลายถุงมากนะคะ ก็เลยไปซื้อลังเปล่ากล่องเปล่าเข้ามาใส่มาแพ็คของเนาะ แล้วก่อนที่จะออกจากเมืองกะโลนะคะ เพื่อนดันบอกว่าใกล้ๆเมืองกะโลที่เมืองอองปานเนี่ยมีตลาดขายส่งผลไม้ไปดูลูซี่มันก็เป็นทางผ่านพอดีนะคะ ก็เลยแวะไปดู โอ้ พอไปเจอแล้วแบบคุณยายบอกเอามาเลยกระสอบนึงนะคะ เพราะว่าที่บ้านเนี่ยทุกคนชอบกินอะโวคาโดกันมาก แต่ว่าร้านเขาอะเขาไม่ขายละ เพราะว่าเหมือนกับว่ามีคนซื้อหมดแล้วเขาต้องส่งมันตะเลอย่างเดียว ก็เลยไปขอซื้อกระสอบนึงนะคะ สุดท้ายพนักงานเขาก็โทรถามเจ้านายให้ เจ้านายเขาก็เลยขายให้กระสอบนึงค่ะ
ค่ะประมาณ 40,000 จัด
အောက်ခံ 80 80ပေါ့။
40,000 จัดมีประมาณ 70-80 ลูก อันนี้เป็นขายทั้งหมดเลยอะโวคาโดทั้งหมดเลยเราเอาไปกระสอบนึงเนาะ จะ
ဒီလေး ယူမယ်
พ่นอีกครั้งเลยเนาะตั้งแต่ลองมาหน่อย
ရမအပေါ့ဖွင့်တာပေါ့ဖွင့်။
พ่องไป
พอได้มากระสอบหนึ่งแล้วคุณยายกลัวไม่พอค่ะ ก็เลยไปหาดูอีกเจ้าหนึ่งเขาก็มีขายอีกเหมือนกันนะคะ ราคาเท่ากันหมดเลย ก็เลยไปซื้อมาเพิ่มอีกกระสอบหนึ่งค่ะ ก็ลูกใหญ่สุดในตลาดขาย 8 บาทเนี่ย ถ้าเราซื้อขายส่งก็คือตกลูกละ 5 บาทเองค่ะ เขาก็เดี๋ยวพนักงานเขาก็จะยกไปใส่ที่รถให้เราเนาะได้ไป 2 กระสอบค่ะอะโวคาโดอ้าวแล้วที่เชียงตุงไม่มีขายเหรอ มีขายค่ะ แต่พอไปถึงเชียงตุงแล้วราคาก็จะขึ้นไปประมาณเท่าตัวค่ะ ก็ผ่านพอดีเนาะซื้อไปก่อนค่ะ แล้วพอมาถึง ระหว่างทางเนาะใกล้จะเข้าเมืองเชียงตุงนะคะ ก็เจอเขาขายเห็ด เดี๋ยวเป็นเห็ดอะไรไปดูแล้ว ถ้าชอบก็เดี๋ยวซื้อกลับไปค่ะ
เฮ็ดอย่างไร
เห็ดหอม เห็ดหอมอ๋อเห็ดหอมสดเออเออเออ
เห็ดหอมสด อ๋อเห็ดหอมสด
อันนี้ พวกหาเห็นกันอะไรอ่ะ
ค่าเห็นยังนะคะจองขามาหกเอง
ฮะ หอเพลงเออตั้งเชียงนะฮะห้า
เขาขายที่อยู่อ๋อตั้งเฮงก็เต้ยตีไรเอาเนาะ
เออเอาในเซ็ง
ปันไหนเนาะ
หาเฮงก็ไล่น่ะ
ห้าเฮง ห้าเฮงก็ไล่หน้า
ห้าเฮงนะ
เนาะ
ใจอะไว้หาเฮงแล้ว
เอาละเอาละ กำเอาเงินกำกันค่ะ
ป้าออกมา
เอาหอม
ดีเฮข้ามมีแค่หาเฮง
อ๋อ แค่พาเฮงว่า
สุกลีลีเฮงอ๋อโคกินอันเรียบก็
เอาสุกลี ก็หวานเนาะ
หวาน
หวานเนาะ
อ๋อค่ะ
อ่ะเห็นในห้องไก่
ให้เราค่ะเลยเห็ดตั้งก็
ไก่อะไรกินอันไหน
ได้ค่ะ หาเห็นค่ะนะ
ค่ะจุ๊บค่ะ
ค่ะจมค่ะ
ก็เดี๋ยวก่อนจะเข้าเมืองเชียงตุงนะคะ จะมีชาวเขาเขาเอาผักกัดผิ่นมาขายนะคะทำไมถึงเรียกผักกัดผิ่นไม่รู้ แต่ที่รู้แน่ๆก็คือหวานอร่อยกว่าผักกาดที่เราซื้อในเมืองเชียงตุงมากเลยค่ะ นี่คุณยายหอบหิ้วมาเยอะมากเลย ก็คลิปนี้ลาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องนินินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ